Another level แล้วทีมเรา
อ๋อ another level แปลว่าอะไร
Another level คืออีกขั้นหนึ่งแล้วอ่า
อ๋อ โอเคพอพอ ขอว่าไปเทสกับน้องหยิ่มกี้ด้วยคร
ขอเสียงปัรบมือให้พี่โชตาด้วยครับ
บขอบคุณครับ
ก็เออมีพี่คนหนึ่งนะครับ มีพี่คนหนึ่งตอนรอบออดิชั่นเนี่ย ตอนที่ประกวดผมไม่เคยอยู่ทีมเดียวกับพี่เขาเลย พี่เขาดูเป็นคนแบบพูดน้อยๆ ซึ่งก็เหมือนกับผม แต่พอได้อยู่ ทีมเดียวกัน ก็รู้สึกว่าจริงแล้วพี่เขาเป็นคนแบบ friendly แล้วก็จริงใจมากๆ แล้ววันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงของพี่เขา
ช่วงชีวิตที่เคย รัก ใจ ทุกคนก่อนก็คบกันไม่นานก็ต้องไป แต่ละครั้งที่คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการแค่นั้น ให้ฉัน ได้พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนมาไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใคร ที่รักกันจริงสักที